สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามสายๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ พาวดี้โฮม ครับ วันนี้ปอนพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ EP นี้นะปอนพาเพื่อนๆมาชม ทำเลของตำบลโคกกรวดครับ สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมนะผมปอนสิทธิกรรายงานตัวแล้วครับ ตอนนี้พาเพื่อนๆมากินไอติมเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับปอนมาสั่งเกาเหลา นะเอาไว้กลับไปกินตอนเที่ยง นะครับ ใช้ได้เลย ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับเพื่อนๆตอนนี้ปอนพาเพื่อนๆมาอยู่ตรงข้ามโครงการของเรานะ ร้านลอนดี้นะครับร้านซักรีดอัตโนมัตินี้24ชั่วโมง จะอยู่ตรงข้าม โครงการเราพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะมีทั้งซักแห้งนะครับแล้วก็มีทั้งเครื่องอบ ครบครันเลย ศักยภาพของโคกกรวดตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับนะก็มีการ ร้านรวงเปิดขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ปอนก็พาเพื่อนๆมาแวะ กินไอติมกันแล้วก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยว บริเวณนี้จะอยู่ตรงข้ามของโครงการของเราพอดีครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ นี่ตรงนี้ สังเกตเห็นบริเวณข้างหลังก็จะมี Delivery ด้วยครับเพื่อนๆนะนี่ความเจริญเติบโตก็ คืบหน้ามาอยู่โซนนี้มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวปอนพาเพื่อนๆชมนี่เห็นไหม นี่ Delivery นะครับแล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ร้านซักรีดนะครับเปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะ นี่ครบครันเลย มีตรงนี้ในส่วนนี้เป็นผงซักฟอกหยอดเหรียญนะครับตู้อบเครื่องซัก ถ้าไม่มีประชากรนะครับเขาก็จะไม่กล้าลงทุนขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นที่นี่เริ่มเจริญละ นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนน เส้นสายรองนะครับเป็นถนน มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาเป็นเส้นคู่ขนานกับถนนมิตรภาพครับเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวปอนพาเพื่อนๆไปชมบริเวณรอบๆว่าศักยภาพบริเวณนี้เขาเปิดร้านอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับพี่ฝากทิ้งนิดนึง นี่ตรงนี้จะเป็นร้านทำเล็บนะครับแล้วก็ ที่เห็นด้านหน้านะฮะจะเป็นในส่วนของ ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆ นี่ถนนโซนนี้อย่างที่ปอนเรียนให้ทราบครับ เส้นนี้มี เป็นอีกทางเข้าหนึ่งของโครงการพาร์ตี้โฮมเราจำแยกไฟแดงด้านหน้าดีได้ไหมครับเพื่อนๆนะครับ นะแล้วก็จะมีรถโดยสาร รถสายสอเสือครับวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองโคราชเลยแล้วนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูที่มีชื่อเสียงที่นี่ครับนี่เรามา ช่วงชิงจังหวะก่อนเพราะเดี๋ยวเที่ยงคนจะเยอะมากนะครับร้านนี้ธรรมดาเราขายไม่แพงแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่เครื่องในหมูเยอะแยะไปหมดเลย นะคนก็มาสั่งไว้ นะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้จะเป็นบริเวณของโรงแรมร่มไม้ปลายตะวันนะครับ ร่มไม้ปลายตะวันถ้าเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะครับสามารถมาพักที่นี่ได้นะครับมาเยี่ยมชมโครงการของเรา ปอนก็สั่ง ได้ยังจ้า โอเคนี่ร้านนี้อร่อยมากครับ นะ
เกาเหลาปอนอยู่ไหนอะ
เกาเหลาเกาเหลา
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวนะปอนนะ นี่แหละอันนี้แหละ เออน้ำซุป
<laughs> โอ้แถมให้เพียบเลยขอบคุณครับพี่ต่าย
ใส่มันมี
เดี๋ยวปอนแวะมาคุยครับพี่ต่ายขอบคุณครับนี่ครับเพื่อนๆถนนเส้นนี้นะเข้าสู่โคราชนะเดี๋ยวเราไปสู่โครงการกัน ก็โครงการเราเลี้ยวซ้ายนี่เองจำได้ไหมครับอันนี้จะเป็นทางเข้าโครงการ พาวดี้โฮม อีกทางหนึ่งนะมองไปสุดทางโครงการเราจะอยู่สุดทางครับนะเพื่อนๆเห็นป้ายลิบๆตรงนั้น เห็นไหมร้านก๋วยเตี๋ยวเราจะอยู่มุมนี้เองนะแล้วก็จะมีร้านตัดผม ร้านรอนดี้นะครับ สะดวกสบายครับครบครันหมดแล้วนะส่วนไฟแดงตรงนั้นถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็อย่างที่ปอนพาเพื่อนๆไปชม จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ เยอะไปหมดแล้วก็จะเป็นตลาดสดยามเช้าแล้วก็ยามเย็นนะครับ นี่ครบครันเลย ช่วงเช้าช่วงเย็นที่นี่จะคึกคักนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาทำงานก็อีกสักพักหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนี้คนจะเยอะมากเลย นะ เห็นไหมครับทางเข้าออก สามารถเข้าออกได้หลากหลายทางนะครับเพื่อนๆครับนะ อันนี้เราปอนพาเพื่อนๆมานะฮะมาสตาร์ทจากมุมตรงนี้ มันจะเป็นบริเวณโซนของ ด้านหลังของปั๊มน้ำมันปตท.โคกรวดครับถ้าเพื่อนๆมาจาก ทางไกลนะแล้วไม่คุ้นเคยก็จับพิกัดมาปั๊มปตท.โคกรวดจะอยู่ด้านหลังโซนเขาพอดีเลย นะครับ โครงการของเราเป็นโครงการนะครับบ้านแฝดสไตล์นอร์ดิก 4 หลังนะครับ ขั้นตอนก่อสร้างก็ ดำเนินกันมาแล้วประมาณ2 เดือนครับนะไม่รวมการซื้อที่ดินแล้วก็การประสานงานต่างๆนะก็2 เดือนเป็น2 เดือนที่ค่อนข้างคืบหน้าแล้วก็รุดหน้ามากๆนะครับ นี่ ตอนนี้เราเทแผ่นพื้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ปอนพาเพื่อนๆมาจอดอยู่หน้าโครงการพาวดี้โฮมพอดีเลย นะครับนี่ นี่เป็นแบบบ้านของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆมาก็จะ สังเกตไม่ยากครับดูป้ายตรงนี้ก็ได้นะเป็น บ้านแฝดสไตล์นอร์ดิกอย่างที่ปอนเรียนให้ทราบครับนะ บริเวณนี้จะเป็นทางเข้าบ้านเนาะข้างบนจะมีดาดฟ้า นะครับแล้วช่วงนี้ ที่ผ่านมานะครับปอนพาเพื่อนๆชมเนี่ยไลฟ์สดไปเรื่อยๆก็ แผ่นพื้นเพิ่งเสร็จนะครับหมาดๆเลยมีการเทแผ่นพื้นแล้วก็ เริ่ม นะฮะตีตุ๊กตานะฮะตุ๊กตาเพื่อ วางคานนะครับ ทำคานแล้วก็จะมีการเท บริเวณด้านบนจะเป็น เพดานนะครับเป็นพื้นของดาดฟ้า นะครับดาดฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาไปในตัวนะครับสำหรับคู่ A บ้านหลังคู่ AB นะครับแล้วฝั่งนู้นจะเป็น C กับ D นะครับสี่หลัง ช่วงนี้ก็ คนงานพักเที่ยงพอดีนะฮะ เมื่อคืน ฝนตกลงมาหนักมากครับหลังจากที่มีอากาศร้อนจัดๆช่วงกลางวันนะครับ นี่ ก็เมื่อกี้บอลพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะครับทางเข้าอีกทางนึงเนาะ มีทั้ง ร้านซักรีดนะครับหยอดเหรียญนะครับแล้วก็มีหลายแห่งด้วยนะอันนี้เป็นโซนที่อยู่ใกล้โครงการเรามากที่สุดนะครับแล้วก็มีของกินมากมายเลยนะครับอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว เยอะไปหมดนะครับ คือความเจริญก็ค่อนข้างนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับสำหรับทำเลของโครงการ พาวดี้โฮม เรานะฮะ แล้วปอนพาเพื่อนๆกลับเข้ามาในไซต์นะครับตอนนี้ สังเกตว่าตุ๊กตาของหลัง AB นะครับตุ๊กตาหมายถึงไม้ค้ำเนาะ ตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สิ่งหนึ่งที่ ค่อนข้างน่าประทับใจก็คือผู้รับเหมานะครับลงวัสดุให้เราเนี่ย ใช้ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นแผ่น สำหรับทำพื้นนะครับและแม้กระทั่งพวกไม้หน้าสามนะฮะไม้ยูคา ซื้อใหม่ทั้งล็อตเลยนะครับ วันนี้เราคืบหน้ารวดเร็วแล้วก็ได้มาตรฐานมากๆนะ นี่ส่วนไม้กระดานนะครับไม้แบบ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมเลยนะครับซื้อมาแล้ว นะสำหรับโครงการ พาวดี้โฮม เราพยายามนะครับ จัดสรรแต่ วัสดุอุปกรณ์ที่ค่อนข้าง ที่มีคุณภาพนะครับของเกรด A ทั้งนั้นนะครับเราไม่ได้ใช้ของแบบของเหลือใช้แต่อย่างใดนะเพื่อนๆนะ นี่ พอดีได้จังหวะคนงานพักเที่ยงพอดีเรามาชมไซต์งานกันยาม เที่ยงนะครับก่อนเที่ยงอย่างนี้นะ เพื่อนๆทานข้าวกันยังครับนะเรียนเชิญเลยนะครับ พอดีนะครับสละเวลาขอบคุณที่สละเวลามาชมนะครับไลฟ์ของปอน ยามสายๆอย่างนี้ เมื่อวานก็ซนไปแล้วล่ะนะ พาเพื่อนๆขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนเลยนะไปเก็บภาพ รู้สึกบันไดจะ นิ่มๆไปหน่อยนะ นี่ไง เมื่อช่วงสายๆนะครับตั้งแต่เช้ามาถึง สายๆตอนนี้ช่างผูกเหล็ก คานแล้วนะครับส่วนเมื่อวานจะผูกในส่วนของแนวขวาง นะครับแนวขวางนี้เขาจะผูกจากข้างล่างนะครับเพราะช่วงของเขาไม่ได้ยาวมาก นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาประกอบ แต่ส่วนแนวยาวนะครับ เหล็กเส้นข้ออ้อย12 มิลก็จะวิ่งยาวเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะขึ้นมาร้อยกันบนนี้นะครับนี่คือเทคนิคในการทำงานนะ นี่สำหรับหลัง A กับ B นะครับวันนี้เป็นงานผูกเหล็ก คานยาวนะครับส่วนด้านนู้นก็ไล่ผูกไปเรื่อยๆแล้วบ่ายก็คงจะ สุดทางนู้นพอดีนะครับแล้วก็จะมีการตั้ง การหล่อนะครับการหล่อเดี๋ยววันหล่อจริงการเทปูนเดี๋ยวปอนจะพาชมอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่นี้เล่าให้กันให้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับการหล่อก็จะเป็นหล่อในที่นะครับคือเทปูนทั้งคานแล้วก็ทั้งพื้นพร้อมกันเลย นะครับเพื่อนๆ จะได้ความแข็งแรงนะครับ ในส่วนของปูนนะครับมีการผสมน้ำยากันซึมด้วยนะครับเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบครับดาดฟ้าจุดนี้จะเป็น ทั้งหลังคาแล้วก็เป็นดาดฟ้านะครับ แล้วเราจะมีบันไดให้ขึ้นมาด้านหลังนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยชมแบบกัน เป็นลำดับต่อไปเป็นขั้นๆไปนะครับนี่ แล้วหันกลับไปทางนี้นะครับในส่วนหลัง C กับ D ตุ๊กตาก็กำลังเริ่มตั้งแล้วครับไล่หลังกันมาแล้ว เข้าใจว่าจะต้องทำเทปูนพร้อมๆกันแหละครับเพื่อนๆนะจะได้ออกมา หน้างานเขาจะได้รวดเดียวเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยที่มาติดตามนะครับ แวะชมแวะเวียนชมแล้วก็ดูความคืบหน้าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับ PROUDY HOME A B C D นะครับสี่หลังบ้านแฝดสไตล์นอร์ดิกนะครับ ส่วนพื้นเดี๋ยวหลังจากเท ดาดฟ้าแล้วก็จะมีการปรับระดับนะครับทำสลีปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ระดับน้ำไหลนะครับน้ำจะไม่ขังนะครับตรงนี้ต้อง ตรวจสอบระดับกันนะ เอาละครับก็ขออนุญาตมาทักทายเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ ก่อนเที่ยงนะครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศจริงว่าหน้างาน ช่วงนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะ วันต่อวันเลยสำหรับงานนะครับ อ๋อสวัสดีครับคุณลุงการขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ปอนตลอดเลยนะครับสบายดีนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณมากฝากบอกต่อด้วยนะแล้วก็ว่างๆก็แวะเวียนมาเจอกันนะคะ ขอบคุณมากครับคิดถึงคิดถึงครับ ทานข้าวหรือยังนะ เอาละครับถ้ามีเพื่อนๆนะครับมีญาติพี่น้องก็ฝากนะครับแบบบ้านปอนก็ ค่อนข้างนะครับ คุณพี่ที่เขาออกแบบมาเขาก็ค่อนข้างบรรจงเลยนะครับหมายมั่นปั้นมือกับแบบมาก ดูจากรูปแล้วสวยแน่นอนนะครับ ขนาดรูปยังสวยขนาดนี้ถ้าบ้านจริงจะดูดี เยอะๆเลยนะครับคุณลุงการ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้จ้ะ เอาละครับสำหรับไลฟ์นี้เนาะปอนรบกวนนะครับเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มาทักทายกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP ต่อไปนะวันนี้ปอนพาไปกินไอติมไปซื้อเกาเหลาแล้วก็ไปดูนะครับศักยภาพทางเข้าของหมู่บ้านอีกโซนหนึ่งนะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ แล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ